สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาศึกษาพระหลวงปู่ทวดอีกสักรุ่นนะครับ วันนี้ผมได้นำพระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ ของวัดสิตารามหรือวัดคอกหมูนะครับ มาแบ่งปันและก็มาให้เพื่อนศึกษากันนะครับ ซึ่งหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนี่ยมีการสร้างเนี่ย ก็เนื่องจากอ่าหลังจากที่ว่ามีการสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ แล้วก็ได้หมดไปจากวัดไปนะครับ แล้วก็ คือจากประสบการณ์ที่ผู้ใช้ติดตัวเนี่ยรู้สึกว่า เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับ ประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ก็เลยได้มีการสร้างพระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดซึ่งเป็นเนื้อโลหะนะครับ เนื่องจากเนื้อว่านเนี่ยที่ที่คนที่ได้รับไปเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีการชำรุดเสียหายเสียส่วนใหญ่นะครับ เยอะมากๆเลยเนื่องจากการใช้งานนะครับ ก็เลยมีการสร้างหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนี่ยซึ่งเป็นโลหะนะครับ หลวงปู่ทวด มีการสร้างก็คือมีการสร้างแบ่งอยู่สองที่ด้วยกันนะครับ ก็คือสร้างที่วัดช่างให้แล้วก็ที่วัดศรีตารามหรือวัดข้อหมูนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างที่จาก จากตัวตัวผู้หรือว่าตัวที่ต้นแบบเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็เป็นการถอดถอดเบ้าปรากฏเพื่อไปไปสร้างเป็นหุ่นต้นแบบนะครับ เพื่อหล่อเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างหลวงปู่ทวดหลังเตารีดส่วนใหญ่ก็จะมี ช่อทุกองค์นะครับ ที่ทำไปหล่อนะครับ คือติดเป็นช่อคือคล้ายๆแบบ พระหล่อที่เขาสร้างแบบยุคสมัยใหม่ในตอนนั้นนะคือหล่อเป็นช่อช่อหลายๆองค์นะครับหล่อทีได้หลายๆองค์นะครับ ทีนี้ทางวัดช่างให้ก็สร้างทางวัดสิตารามก็สร้างนะครับ เมื่อใกล้เวลาที่จะปลุกเสกเนี่ยครับทางวัดศรีตารามเมื่อได้จำนวนที่พอสมควรแล้วเนี่ย ทางวัดข้อหมูก็ส่งมาให้ทางวัดช่างให้ได้ปลุกเสกนะครับ พระหลวงทวดวัดข้อหมูกับหลวงปู่ทวดวัดช่างให้ก็ได้ปลุกเสกพร้อมกันนะครับ คือปลุกเสกเมื่อปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ แต่เมื่อปลุกเสกเสร็จเนี่ย ได้มาการทำการตรวจพระนะครับ ปรากฏว่ามีบางส่วนของวัดศรีตารามนะครับ ที่ ที่ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยไม่เหมือนของวัดช้างให้ ก็เลยมีการคัดออกนะครับ คัดออกบางส่วนนะครับ แล้วก็ส่งคืนทางวัดศรีตารามนะครับ เมื่อพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ แล้วก็เมื่อไอ้ลักษณะพระที่เหมือนกันก็ทำการแจกจ่ายให้ประชาชนทั่วไปให้บูชากันนะครับ ตอนนั้นมีคนยื้อแย่งกันมากมายนะครับ แล้วโลกหลวงปู่ทวดที่หน้าแบบไม่ไม่เข้ากับวัดช้างให้เนี่ยก็ส่งคืนไป ทางวัดศรีตารามเนี่ยหลังจากที่รับพระที่ปลุกเสกวัดจากวัดช้างให้มาแล้วนะครับ เพื่อจะเพื่อจะมีพระสำหรับให้ประชาชนบูชาตอนนั้นก็เลยทำโค้ดมาหนึ่งโค้ดก็คือลักษณะเป็นโค้ดหมูนะครับ ตอกที่ด้านหลังนะส่วนใหญ่ก็จะมีการตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ ที่เล่นหาที่เป็นมาตรฐานจริงก็คือเป็นการตอกโค้ดหมูตัวเดียวนะครับ ที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่นะครับ มีให้มากที่ผมผ่านตาผมผมเห็นไม่เกินสามตัวนะครับ ที่เป็นมาตรฐานจริงนะ แต่ว่าถ้าเล่นโค้ดตัวเดียวเนี่ย จะเป็นมาตรฐานมากกว่าครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะตอกโค้ดตัวเดียวนะครับ ลักษณะของวัดข้อหมูกับวัดช้างให้จะต่างตรงที่ วัดข้อหมูเนี่ยเขาจะทายาดำแบบโบราณนะครับ และก็ลักษณะพิมพ์พระนี่ก็จะต่างจากวัดช้างให้นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นลักษณะรอยแต่งขอบข้างรอยตัดช่อเนี่ยก็จะแตกต่างวัดช้างให้ที่ชัดเจน แต่ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ วันนี้ผมได้นำพระหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูเนี่ยมาให้เพื่อนศึกษาต้องกันทั้งหมด ห้า องค์ด้วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาชมพระกันเลยนะครับ พระองค์แรกนะครับเป็นพระที่ผมเช่าเก็บไว้นานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นพระสวยเดิมนะครับ พระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ประมาณ แปด องค์นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สอง องค์ อีกองค์นึงมีคนจองไปแล้วนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆรับพระแล้วก็พิจารณาที่พิมพ์พระก่อนนะครับ ลักษณะพิมพ์พระของวัดคอกหมูหรือวัดสิตารามเนี่ยค่อนข้างจะสร้างมาค่อนข้างจะเรียบร้อยและสวยงามจริงนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการตกโค้ดหมูในส่วนใหญ่ก็จะมีการมีลักษณะตอกตัวเดียวและก็ไม่ตอกนะ ที่เล่นเป็นมาตรฐานส่วนใหญ่ก็จะเล่นตอกตัวเดียวนะครับ ที่ผมพระผ่านมือผมที่เป็นพระแท้ที่พิจารณาง่ายส่วนใหญ่ก็ตอกไม่เกินสามตัวนะครับหมูตัวนี้เป็นลักษณะหมูตอกลึกสองขานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาแล้วว่าพระเป็นพระแท้ใช่ไหมเราพิจารณาที่พิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากที่ลูกตาลูกตาเป็นลักษณะตาจีนนะครับ แล้วก็ เส้นที่หน้าปากประมาณสามเส้นนะครับ โหนกแก้มเนี่ยเป็นลักษณะนูนมันทั้งสองข้าง แล้วก็มีลักษณะขีดเห็นไหมครับ ลักษณะการแต่งของคางบริเวณนี้ครับ หูเนี่ยครับค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับ เห็นไหมครับหรือจีวรนั้นนี่ประมาณหกประมาณหกเส้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็หกเส้นเหมือนกันพลิ้วสวยงามเลยใช่ไหมครับ ลักษณะเป็นมือลักษณะเป็นมือนั่งปางสมาธินะครับ ขัดอ่านั่งขัดบัวบนบัวทั้งหมดเก้า เก้าชั้นเก้าดอกนะครับ หมายถึงเก้าใบนะครับ นับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองนี้มันจะเห็นแค่ประมาณหกหรือเจ็ดใบ แต่ว่าจะมีด้านข้างอยู่ด้วยไหมอีกสองใบนะครับ ด้านข้างด้วย ก็รวมเป็นทั้งหมดเก้าใบนะครับ วัดคอกหมูหรือวัดสิตารามเนี่ย ถ้าเราพลิกดูด้านข้างเนี่ย ส่วนใหญ่พระนี่จะมีขนาดหนานะครับ เห็นไหมครับ พระจะมีขนาดหนา แล้วก็รอยแต่งด้านข้างเนี่ย เขาจะแต่งที่หุ่นเทียนค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก่อนที่จะนำไปติดช่อหล่อนะครับ การแต่งด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการแต่งบ้างแต่ก็ไม่มากนะครับ แต่ถ้าพระองค์ไหนเนี่ยมีลักษณะเป็นเนื้อเงินแบบนี้ครับ จะทำให้พระพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ ลักษณะการตอกโค้ดหมูเห็นไหมเขาจะตอกแบบโค้ดหมูตอกลึกเป็นลักษณะตัวหมูแบบตอกลึกสองขาตัวเดียวนะครับ ตอกลึกนะครับ ส่วนใหญ่ บางองค์ไม่ตอกก็มีนะครับ ถ้าถ้าไม่มีตอกโค้ดหมูเนี่ยเราก็พิจารณาที่พิมพ์พระนะครับ ในการพิจารณาพิมพ์พระเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ลักษณะพิมพ์พระนะครับ แล้วก็บัวนี้ก็ต้องมีความคมพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะการแต่งใต้ฐานนะครับ เนี่ยครับเขาติดช่อหล่อบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีการตัดช่อหล่อแล้วก็แต่งตะไบเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะเรียบร้อยสวยงาม ส่วนของวัดช้างให้ที่ผมเจอส่วนใหญ่นะ ก็จะแต่งบริเวณนี้กับสองข้าง แต่วัดคอกหมูก็จะแต่งที่บริเวณรอยตัดช่อเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่สร้างคนละที่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งตะไบเนี่ยก็คือจะมีลักษณะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ วัดข้อหมูนี้ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่าย เดี๋ยวผมจะมาขยายด้วยกล้องให้เพื่อนดูโลหะนะครับ ลักษณะโลหะนะครับ พระองค์นี้ถือว่าโลหะเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ ลักษณะยาดำเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบยาดำแบบทาแบบไม่แห้งนะครับ เห็นไหมครับ ผิวของท่านเนี่ยครับเป็นพระหล่อไหมไม่เรียบเนี่ยมันเป็นลักษณะตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมครับ หรือเจวันอันนี้หกเส้นอันนี้ก็หกเส้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็บัวเห็นไหมครับ องค์นี้ถือว่าเป็นบัวมีความคมชัดมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระดูง่ายจริงๆนะครับ ดูขอบข้างกันไหม ขอบข้างถือว่าดูง่าย ยาดำจะทายาดำแบบโบราณนะครับ ถือว่าดูง่ายจริง ลักษณะโค้ดหมูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นโค้ดหมูตอกลึก นะตอกลึกแล้วก็ตอกตัวเดียวเห็นไหมครับ ตอกลึกสองขาตอกตัวตอกลึกเป็นธรรมชาติมากๆนะ เห็นไหมครับ ยาดำล่างหลังนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติจริงนะครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายองค์นะครับสำหรับวัดข้อหมูนี้ ใต้ฐานไหมครับ การตัดตะไบใต้ฐาน การตัดช่อนะครับ แล้วก็แต่งตะไบถือว่าแต่งมาได้ละเอียดมากๆสำหรับพระรูปเบาหรือว่าไอ้หลวงปู่ทวดวัดข้อหมูองค์นี้ หน้าพระเห็นไหมครับ เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ข้อหมูถ้าเป็นตอนพิมพ์เตารีดเอหน้าพระจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงนะครับ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็ยังเป็นพระที่เป็นสภาพเก็บหรือสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่าย พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ถอดมาค่อนข้างจะตื้นสักนิดหนึ่งครับ แต่ก็ยังเป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเพื่อนๆต้องพิจารณาที่หน้าพระก่อนนะครับ หน้าพระก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ลักษณะไอ้เส้นจีวรพวกนี้ก็จะพลิ้วเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ดูแบบไม่ขัดตานะครับ ถ้าเพื่อนมองพระหลายๆองค์อาศัยความเหมือนนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่าแบบนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ มาพลิกดูด้านข้างกัน ด้านข้างวัดข้อหมูเห็นไหมครับ พระองค์นี้ถือว่ามีความหนาพอสมควรนะ แต่ถ้าเทียบองค์แรกนะครับ ถ้าเทียบองค์แรก องค์แรกนี่จะมีความหนากว่า องค์นี้จะบางกว่านิดนึงเห็นไหมครับ ซึ่งความหนาบางจะอยู่ที่การถอดหุ่นเทียนนะครับ อยู่ที่การถอดหุ่นเทียนเป็นหลักเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาสวยนะ เป็นพระสภาพเก็บนะครับ เห็นครับด้านหลังมีการแต่งตะไบมานิดหน่อยแค่นั้นเอง แล้วก็มีการตอกโคตรหมูลักษณะเป็นหมูตอกลึกนะครับ เห็นไหม เป็นลักษณะหมูตอกลึก ซึ่งเป็นพระองค์หนึ่งที่ที่พิจารณาง่ายนะครับ ถือว่าแต่งมาได้ละเอียดเนี่ยมาดูที่ใต้ฐานเนี่ย ใต้ฐานก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ รอยตัดช่อบริเวณนี้ครับ นะครับ ลักษณะการแต่งตะไบนะครับ องค์นี้แต่งทั้งบริเวณนี้และบริเวณนี้เหมือนกันเลย เหมือนว่าช่างให้เลยองค์นี้แต่งนะครับ ทีนี้เพื่อนเพื่อนพิจารณาได้ว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะพิมพ์พระกันนะครับ เริ่มจากลูกตาเป็นลูกตาจีนนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เส้นหน้าผากบริเวณนี้จะมีประมาณสามเส้น โหนกแก้มจะลักษณะนูน แล้วก็จะเป็นขีดบริเวณโหนกแก้วนะครับ สองสองข้างเลยนะครับ แล้วก็บริเวณไหปลาร้าตัวนี้ก็เป็นลักษณะมีขีดไหปลาร้าด้วยนะครับ ริ้วจรวรด้านนี้หกเส้น ด้านนี้ก็หกเส้นนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะริ้วสวยงามนะครับ มือเป็นลักษณะมือจับแบบ นั่งขัดสมาธินะครับ แบบนั่งสมาธิ นั่งบนบัว บัวเก้า เก้าชั้นนะครับ เก้าดอกก็ง่ายเก้าดอกนะครับ เห็นไหมครับ มีนับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เห็นไหมครับ บริเวณด้านข้างนี้เก้าเห็นไหมครับ พระองค์นี้ยังมีอ่าอะไรนะ ดินเบ้าอ่ะติดเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดินเบ้าติดเต็มเลย แล้วก็เขาเคาะดินเบ้าออกไปหมด แล้วก็ทายาดำไปเลยเห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาได้ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ ทีนี้ผมจะมาขยายดูให้เพื่อนๆดูโลหะกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูโลหะกัน ขึ้นกล้องดูนะครับ พระองค์นี้เห็นไหมดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับ ลักษณะยาดำเนี่ยก็จะเป็นยาดำแบบโบราณนะครับ ผิวพระเนี่ยเห็นไหมจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของพระหล่อนะครับ ซึ่งเป็นหล่อแบบโบราณนะครับ เห็นดูดูริ้วจีวรนะครับ ริ้วเป็นธรรมชาติมากๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะบัวเนี่ย ถึงมี โทษนะครับ บัวเห็นไหมครับ ถึงมีแบบดินเบ้าติดอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีลักษณะมีความคมเห็นไหมครับ ถือว่ามีความคมพอสมควรนะครับ เห็นไหมเป็นพระที่ดูง่ายมาก ดูขอบข้างกัน ลักษณะการแต่งขอบข้างถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เป็นยาดำแบบโบราณเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะพระองค์นี้ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังพระองค์นี้เห็นไหมครับ มีการตอกโคดหมูเห็นไหม ตอกสองขาตอกลึก ตอกตัวเดียวเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระอีกองค์ที่ดูง่าย มีลักษณะการแต่งอันนี้ด้วยนะครับ ลักษณะแบบการแต่งด้านหลัง มีการแต่งมานิดหน่อยครับ แต่ก็เป็นการแต่งที่เป็นธรรมชาติมากๆ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ เห็นไหมขอบข้างนี่ครับดินเบ้าอย่างเงี้ยติดอยู่เลย เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับองค์นี้ ใต้ฐานเนี่ยเห็นรอยตัดช่อไหมครับ ลักษณะการแต่งเหมือนวัดช่างให้เลยครับองค์นี้ มีการแต่งที่บริเวณ รอยตัดช่อแล้วก็แต่งที่ ที่อ่าบริเวณที่อีกชั้นนึงนะมีการแต่งการแทงตะไบ เป็นลักษณะการแต่งตะไบละเอียดมากๆเลยสำหรับวัดข้อหมูองค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ดูง่ายนะครับ โอเค เห็นไหมหน้าพระเห็นไหม มียังมีคราบที่เห็นนะนะดินเบ้าติดอยู่เต็มเลยนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเดิมๆจริงนะครับ เป็นพระสภาพเก็บนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ดูง่ายจริง นะครับ พระองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์ที่สามกันนะครับ องค์ที่สามก็ถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับ ที่หุ่นเทียนหรือพิมพ์พระเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆอีกองค์นะครับ เป็นพระที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระแบบนี้ผมถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับ แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาได้ว่าเป็นพระแท้เรามาดูลักษณะพิมพ์กันนะครับ ลักษณะตาเห็นไหมครับ ตาลักษณะเป็นตาจีน แล้วก็ ริ้วหน้าผากบริเวณนี้จะมีซานสามเส้นนะครับ จมูกเห็นไหมครับ จมูกรูปโด่งเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะเนี่ยบริเวณโหนกแก้มลักษณะนูนขึ้นมา แล้วก็มีขีดบริเวณโหนกแก้มข้างนี้สองขีด ข้างนี้ก็ประมาณสองขีดนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะปาก ลักษณะการแต่ง พวกริ้วจีวรพวกนี้ถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดจริงๆ มือนะครับ มือลักษณะเป็นลักษณะอ่าเป็นนั่งสมาธิขัดเพชรนะครับ แล้วก็บนฐานบัวเก้าชั้นนะครับ เก้าดอกไม่ใช่เก้าชั้นเก้าดอกนะครับเนี่ยครับเก้าดอก แล้วก็เห็นไหมครับ ลักษณะการตัดช่ออยู่บริเวณนี้ครับเนี่ยครับนี่คือบริเวณที่ตัดช่อแล้วพระองค์นี้มีการแต่ง แต่งบริเวณตัดช่อสองสองที่นะครับบริเวณนี้หนึ่งที่บริเวณนี้ลักษณะองค์นี้องค์นี้คือแตงตะตะไบตะขวางอ่ะเป็นลักษณะแต่งละเอียดองค์หนึ่งเลยครับถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านข้างด้านข้างพระองค์นี้ถือว่าไม่หนานะครับ คือลักษณะพอดีพอดีเลยนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ดูง่ายมากๆลักษณะตะไบใต้ข้างหลังเนี่ยถือว่าตะไบค่อนข้างเยอะไปนิดนะครับแต่ก็เป็นธรรมชาติที่ดูง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็มีการตอกโค้ดหมูนะตอกลึกหมูสองขาตอกตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับลักษณะการแต่งตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าดูง่ายมากสำหรับพระองค์นี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆพิจารณาแล้วว่าเป็นพระแท้นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะโลหะของพระองค์นี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะมาขยายด้วยกล้องให้เพื่อนดูนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าหน้าพระเนี่ยถือว่าต่อติดคมชัดมากๆเห็นไหมครับตาเป็นลักษณะตาจีนนะ หน้าพระหลวงปู่ทวดวัดโคกหมูส่วนใหญ่หน้าพระก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือเป็นก็เรียกนะพิมพ์นิยมเอนะครับพิมพ์นิยมเอ เห็นไหมครับผิวของท่านเห็นไหมครับไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแข็งเนื่องจากเป็นพระหล่อแบบโบราณนะครับ และยาดำของท่านเนี่ยก็จะทายาดำแบบโบราณนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวนี่ตะบุบตะบำเนี่ยเนี่ยครับพระหล่อ โดยเฉพาะที่ฐานเนี่ยครับ บัวบัวเก้าดอกเนี่ยลักษณะเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะคมพอสมควรนะถือว่าคมแล้วนะครับเพราะว่าเป็นพระหล่อเนี่ยผมว่าระดับนี้ถือว่าคม เห็นไหมคมมากๆเลยเห็นไหมครับถือว่าดูง่ายจริงนะครับ พลิกดูด้านข้างมีลักษณะการแต่งตะไบด้านข้างเนี่ย ก็มีการแต่งที่หุ่นเทียนนะครับก็ถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆพระองค์นี้มีการแต่งหลังค่อนข้างจะหยาบไปนิดนึงแต่ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมลักษณะโคตรหมูเห็นไหมครับตอกตัวเดียวสองขาตอกลึกเห็นไหมครับ นะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นพระองค์ที่ดูง่ายนะองค์นี้ดูง่ายผมถือว่าดูง่ายมีเนื้อเกิดบริเวณศีรษะท่านด้วยครับ ยิ่งทำให้พระดูง่ายขึ้นนะครับ การแต่งตะไบใต้ฐานเห็นไหมครับ เนี่ยครับแต่งมาค่อนข้างจะละเอียดเลยเห็นไหม มีการแทงตะไบที่ร่องนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับด้านหลังนะครับ โดยเฉพาะโคตรหมูนะครับโคตรหมูตอกลึกสองขานะครับ เนี่ยครับโคตรหมูตอกลึกสองขา ดูง่ายมากๆนะครับ เป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาแล้วก็ได้มาสภาพสวยเดิมนะองค์นี้ ผมจะขยายดูให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะครับ เป็นพระที่น่าใช้นะครับหลวงปู่ทวดวัดโคกหมูเนี่ยคือ สร้างพร้อมกับเตารีดวัดช้างให้ปีสองพันห้า สองห้าศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับเป็นพระสร้างในพิธีเดียวกันนะครับ ผมถือว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ที่เป็นเนื้อโลหะนะครับ และก็ทันยุคอาจารย์เทมวัดช้างให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ได้มาสภาพสวยเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์พระถือว่าสวยมากอีกองค์หนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับ ผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ดูอีกองค์นะ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยก็คือพิมพ์เตารีดหน้า เอ เหมือนกันนะครับ เป็นพระองค์ที่ได้มาสภาพสวยเดิมๆนะครับ แทบผ่านผ่านการใช้มาน้อยมากองค์นี้ครับ ถือว่าเป็นพระสวย พระองค์นี้ถือว่ามีความหนามากนะครับ องค์นี้หนากว่าองค์สององค์ที่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาดูว่าเป็นพระแท้นะครับ ทีนี้เราลองดูลักษณะพิมพ์พระกัน ตาของท่านเห็นไหมครับ ตาของท่านจะเป็นตาจีนนะครับ ริ้วจีวรด้านศีรษะของท่านบริเวณนี้ประมาณสามเส้นนะครับ แล้วก็หน้าไอ้แก้มนี่ก็จะเป็นลักษณะโหนกนะครับ จมูกโด่งเห็นไหมครับ บริเวณแก้มจะมีขีดสองขีดเห็นไหมครับ นะครับ ลักษณะคางหรือบอกนิดนึง คางบริเวณนี้จะเป็นลักษณะเอียงเหมือนวัดช้างให้เลยนะครับ เพราะว่า ต้นแบบหรือหุ่นที่ไอหุ่นหุ่นต้นแบบเนี่ยจะมาจากหุ่นเทียนเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะคางบริเวณนี้จะลักษณะเอียงแบบนี้แบบวัดช้างให้เลยนะครับ ริ้วจีวรอันนี้ประมาณหกเส้นด้านนี้หกเส้นนะครับ ลักษณะมือเป็นมือเป็นมืออ่าปกประกบประสานกันเห็นไหมเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็นั่งบนสมาธิขัดเพชรนะครับ บริเวณ ฐานบัวเก้าดอกนะครับ เนี่ยครับ นับเลยเก้าดอกนะครับ การแต่ง การตัดตะไบใต้ฐานหรือตัดช่อเนี่ยครับ ก็ตัดบริเวณนี้ครับ แล้วก็มีการแต่งตะไบบริเวณนี้ด้วยนะสองข้างเลย ด้านข้างพระองค์นี้ถือว่าแต่งที่หุ่นเทียนมาได้ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ เห็นไหมครับ และก็พระนี่ก็มีความหนาจริงสำหรับพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่มีการแต่งตะไบเหมือนกัน เรียบร้อยสวยงาม ลักษณะยาเนี่ยไอยาดำเนี่ยเขาจะทายาดำแบบโบราณนะครับ หมูก็จะเป็นหมูลักษณะหมูตัวเดียวตอกลึกสองขานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาได้ว่าโอ้ยสวยมากเลย พระองค์นี้สวยจริงนะครับ สวยจริง พระทุกองค์ที่มาให้เพื่อนชมวันนี้ก็ถือว่าเป็นพระที่พิจารณาง่ายทุกองค์นะครับ คือเป็นหลวงปู่ทวดวัดศรีตารามหรือวัดโคกหมูสร้างพศสองห้าศูนย์ห้านะครับ ที่พิจารณาง่ายทุกองค์ และก็ส่วนใหญ่พระทุกองค์ก็จะเป็นพระสภาพเก็บนะครับ แต่ลักษณะการหล่อของพระแต่ละองค์นี้จะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อแบบโบราณนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่ซึ่งได้มาสภาพสวยเดิม และก็หล่อแบบ ค่อนข้างมาสวยมากๆองค์หนึ่งเลยนะครับ เริ่มจากหน้าพระเห็นไหมครับ ถือพระองค์นี้ถือว่าหน้าพระเนี่ยพิจารณาง่ายมากนะ เนี่ยครับหน้าพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะพื้นผิวของของพระเห็นไหมครับ ก็จะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวันหน้าอดแก่ ลักษณะยาดำก็จะทายาดำแบบโบราณนะครับ ถือว่าเป็นพระที่พิจารณา โดยเฉพาะบัวนะ มีความคมพอสมควร องค์นี้ถือว่ามีความคมมากนะครับ ก็จะมีลักษณะบัวล้ม ลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อพวกนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติการหล่อนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูเป็นพระดูง่าย ลักษณะการแต่งขอบข้างถือว่าแต่งมาได้ละเอียดจริงๆนะ ก็จะแต่งที่หุ่นเทียนเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่ สวยนะครับองค์นี้ ถึง ถึงเป็นพระที่หนาไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะที่ฐานเนี่ย มีการตัดช่อไหม แล้วก็มีการแต่งตะไบค่อนข้างจะละเอียดเรียบร้อยสวยงามจริงๆนะครับ และก็ยาดำเนี่ยครับ เป็นยาดำแบบโบราณนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงสำหรับพระองค์นี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเนี่ยครับหมูตอกตัวเดียวตอกลึกเห็นไหมครับเป็นโคตรหมูตัวเดียวตอกลึกนะครับเป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายไหมครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ดูง่ายจริง โอเคนะครับ พยายามขยายเพื่อนๆดูนะครับว่าลักษณะว่าพิผิวของท่านเนี่ยองค์นี้ถือว่าพิจารณาง่ายนะครับ บัวก็มีความคมชัดเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์นะครับ นี่ครับฐานพระเห็นไหมครับ มีการแทงตะไบแต่งด้วยนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันนะครับผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ มาดูองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่ถอดพิมพ์มาได้ค่อนข้างจะล่ำมากๆองค์นี้ถือว่าถอดหุ่นเทียนมาได้ล่ำมากๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆรับพระแล้วก็พิจารณาที่พระก่อนนะครับ พระองค์นี้เนี่ยถือว่าได้มาเนี่ยค่อนข้างจะสวยเดิมนะครับเป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับแทบไม่ผ่านการใช้เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์นะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรเนี่ยค่อนข้างจะเรียบเรียบร้อยมากๆเลย ทีนี้เราพิจารณาที่พิมพ์พระกันนะครับเห็นไหมครับตาเป็นลักษณะตาจีนเห็นไหมครับ ริ้วจีริ้วไอ้หน้าผากนี้ประมาณสามเส้นลักษณะเป็นหน้าผากโหนกนะครับแล้วก็จะมีขีดบริเวณนี้ครับที่เป็นธรรมชาติอยู่ข้างละสองขีดนะครับ ถ้าเราพลิกที่คางนะผมลืมบอกที่คางตั้งแต่สองสามองค์แรกนะคางท่านเราพลิกอย่างเงี้ย ก็มีลักษณะเอียงเหมือนวัดช้างให้นะครับลักษณะเป็นเอียงเป็นสามเหลี่ยมเหมือนวัดช้างให้เลยนะครับบริเวณคางนี้เป็นจุดตายในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อและพระรูปหล่อไอ้พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดทั้งวัดช้างให้และวัดคอกหมูเลยนะครับ ถ้าเราพลิกคางนี้ครับ เดี๋ยวเราพลิกได้ดูทุกองค์ดีกว่ามันจะได้เปรียบเทียบกัน เห็นไหมดูบริเวณคางนี้ครับเห็นไหมเอียงเห็นไหมตรงบริเวณนี้เอียงเอียงทุกองค์เลยเอียงลักษณะเอียงนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับผมก็จะพิจารณาจุดนี้เป็นจุดหลักนะเอียงเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับลักษณะเอียงนะครับ มาดูองค์ที่สามเห็นไหมครับ ผมลืมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับตรงนี้ก็ลักษณะเอียงถ้าเราแคงดูนะครับ องค์ที่สี่นะครับเห็นไหมครับลักษณะเอียง อ่าองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายก็เอียงเหมือนกันนะครับลักษณะเอียง เวนี้ลักษณะเอียงครับริ้วจีวรด้านนี้ประมาณหกเส้นด้านนี้ก็หกเส้นผิวที่ผิวเป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะมือเป็นลักษณะมือ กระจับขัด นั่งบนสมาธิขัดเพชรอยู่บนบัว เก้าดอกนะครับ เรามองนี่เหมือนหกดอกแต่ว่ามันจะมาซ่อนอยู่บริเวณนี้หนึ่งดอกแล้วก็บริเวณนี้ดอกก็จะเป็นเก้าดอกนะครับ ลักษณะตาใบเห็นไหมตาใบนี้องค์นี้ถือว่าตาใบแต่งค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับก็จะแต่งที่ใต้ฐานเนี่ยครับ นี่ครับรอยตัดช่อเห็นไหมครับแล้วก็แต่งตาใบอีกทีนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ค่อนข้างจะสร้างมาสวยงามแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยครับสำหรับหลวงปู่ทวดหลังเตารีดวัดคอกหมูนะครับ พระองค์นี้ถือพระองค์นี้ได้มาเนี่ยหนานะครับแต่ก็มีการแต่งที่หุ่นเทียนเนี่ย ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วลักษณะยาดำเป็นยาดำแบบโบราณนะครับ จะเราจะดูเหมือนยาดำแบบไม่แห้งครับแต่ยาดำแบบโบราณเนี่ย ซึ่งเราไม่เห็นยาดำแบบนี้ ในพระที่สร้างยุคใหม่ๆไม่เห็นนะครับเป็นยาดำเฉพาะหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูหรือวัดสิตารามเลย ยาดำแบบนี้มีพระอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเหมือนกันก็คือปีศูนย์แปดนะก็คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้พศสองห้าศูนย์แปดก็พวกหน้าจีนนะเป็นพวกหน้าจีนพวก อ่าหล่อใหญ่พวกนี้ก็จะทายาดำแบบนี้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะตะไบใต้ถ้าด้านหลังเห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับและก็เรียบร้อยมากๆนะครับ เนี่ยครับหมูตอกตัวเดียวตอกลึกนะครับเดี๋ยวผมจะขยายด้วยกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ เป้านี้ถือว่าสวยมากนะครับ แล้วก็พระนี้ได้มาล่ำบึกมากๆวันนี้ถือว่าดูง่ายจริงๆนะครับ ทีนี้ผมจะมาขึ้นกล้องให้เพื่อนๆดูลักษณะโลหะกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนดูเห็นไหมครับโลหะนี่เห็นไหมครับเนื่องจากเป็นพระหล่อนะครับ ก็จะผิวท่านจะไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่เหมือนกันนะครับ ลักษณะยาดำเนี่ยเป็นยาดำแบบโบราณนะครับดูเหมือนไม่แห้งนะครับเห็นไหมครับ หน้าพระไหมครับ ดูอิ่มเอิบมากเลยพระองค์นี้ หน้าพระองค์นี้เหมือนวัดช้างให้จริงๆนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ดูง่ายมากๆนะครับ โอเคนะครับ มาดูขอบข้างนะลักษณะการแต่งขอบข้างก็จะละเอียดมากๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับมีลักษณะการตอกหมูเห็นไหมสองขาตอกตัวเดียวนะครับ ตอกสองขาตอกลึกตอกตัวเดียวนะครับเนี่ยครับโค้ดแท้เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ทุกองค์เลยนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายโดยเฉพาะยาดำเนี่ยของท่านเนี่ยนะ ดูยิ่งมันต่างจริงอะยาดำเนี่ยครับดูลักษณะเหมือนไม่แห้งนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์หนึ่งที่สวยพระองค์นี้เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับใต้ฐานเห็นไหมการตัดช่อการแต่งตะไบใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ระเบียบเรียบร้อยมากๆสำหรับพระองค์นี้นะครับ โอเคนะครับพระสวยจริงๆครับ เป็นพระที่น่าใช้มากสำหรับ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะครับผมว่าเป็นพระที่น่าใช้มากๆนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยผมพยายามขยายให้เพื่อนดูนะครับให้ดูบริเวณแต่ละองค์นะครับ ดูง่ายๆโอเคนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระหนึ่งพระองค์หนึ่งนะครับของวัดศรีตารามหรือวัดข้อหมูที่พิจารณาง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากแบ่งปันเนี่ยผมก็ยินดีแบ่งให้ตามราคาที่แจ้งไปนะครับ ในการพิจารณาหลวงปู่ทวดวัดข้อหมูเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับโดยเฉพาะพิมพ์พระนะครับและลักษณะความคมลักษณะผิวโลหะที่หล่อนะครับก็ต้องเป็นธรรมชาติในการหล่อแบบพระยุคเก่าหรือหล่อแบบโบราณนะครับ ที่สำคัญนะครับการแต่งตะไบพวกตะไบใต้ฐานหรือด้านหลังเนี่ยต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าลักษณะแต่งตะไบไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยผมไม่แนะนำให้เช่านะครับ เพราะว่าพระรูปเก่าหลวงพ่อเงินวัดข้อหมูเนี่ยเพื่อนๆต้องผ่านพระองค์จริงมาบ้างแล้วจะเข้าใจนะครับ โดยเฉพาะยาดำเนี่ยก็จะเป็นยาดำแบบโบราณนะครับทาดูเหมือนไม่แห้งนะครับ ดูลักษณะแล้วก็ ดูสวยงามจริงๆนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลังเตารีด วัดศรีตารามหรือวัดข้อหมูนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดข้อหมูที่สภาพสวยๆกันทุกๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ